เหตุ การทอดผ้าป่ามหากุศลนะครับ วันนี้นะครับที่เกิดขึ้นต่อคณะสงฆ์และก็ญาติโยมที่มาร่วมในพิธี ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพยิ่งครับ
เอาตาม พิธีกร ถวาย พอดี มีคุณโยมสงวนพร้อมด้วยคณะ จากกรุงเทพมหานคร ได้มีจิตใจใส่ศรัทธาได้มา ปิดทองพระประธานสามองค์ ยกเว้นพุทธเมตตานะปิดทองสามองค์ แล้วก็มาถวาย พระสยามเทวาธิราช ในเป็นของโบราณเป็นทองสำริดนะแต่ปิดทองหุ้มไว้นะเป็นของโบราณ อยากจะไว้ในพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นวันนี้คุณโยมสงวน พร้อมด้วยภรรยาหรือเปล่า พร้อมด้วยทีมงาน เราจะมาถวายเพราะฉะนั้นขอพิธีกรกล่าวนำถวายพระพุทธรูปที่ปิดทองแล้วก็ พระสยามเทวาธิราชขอ เชิญพิธีกร ไปไหมผู้ใดที่กล่าวคำถวาย
ขอ เชิญพ่อไวยาวัจกรนะครับคุณพ่อลำพูนผาแก้ว นะครับมาทำหน้าที่นำกล่าวถวายด้วยครับ พ่อลำพูน ผาแก้วครับ เดี๋ยวท่าน
พอได้ไม่ได้
มาแล้วครับ ไวยาวัจกรของวัดพิชโสภารามนะครับพ่อลำพูนผาแก้ว จะได้นำกล่าวคำถวายพระพุทธรูปนะครับ ที่คุณสงวน พงษ์วัฒนธรรมนะครับได้นำมาถวายในโอกาสนี้
คุณโยมมาเอา มาผ่านที่ดอกไม้มาถือเอา
เป็นไรเป็นไร
อาการถวาย พุทธรูปที่ปิดทอง ก็ ก็เหมือนเราถวาย พุทธรูปทองคำดีๆเนี่ยนะครับ แปลสภาพเป็นพุทธรูปทองคำจากพุทธรูปปกติเป็นพุทธรูปทองคำเนี่ยอานิสงส์มันก็เหมือนกับเราถวายทองพระพุทธรูปทองคำนะ อานิสงส์ก็ เจริญรุ่งเรือง นะอานิสงส์เดี๋ยวจะพูดให้ฟังทีหลังนี่เด้อเอากล่าวคำถวายก่อนคนนี้ ว่าทายกกล่าวคำถวายก่อนเด้อตอนนี้เด้อ
ต่อไปก็เตรียมตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธรูปละสุวรรณรูปังก็ได้เนอะสุวรรณพุทธรูปังก็ได้
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
เดี๋ยว พระสุวรรณรูปังนี่รูปเหมือนทองคำนี่
พุทธสุวรรณภูตา
ไม่ใช่
รูปังครับ
พุทธสุวรรณรูปัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
จตุ ทิสัสสะ
ตุพิสัชชะ
สังคัสสะ
ภิกขุสังคัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
พุทธสุวรรณรูปัง
พระสุวรรณภูปัง
รูปัง
สปริวารัง
สัปปริวารัง
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธรูป ทองคำ
พุทธรูปปิดทองคำ
ถวายให้แก่สงฆ์
ถวายให้แก่สงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
พระพุทธรูปทองคำ
พระพุทธรูปปิดทองคำ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ขอแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติญาติทั้งหลาย
และแก่ญาติญาติทั้งหลาย
และขออุทิศ
อุทิศ
ส่วนบุญส่วนสุกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้
ที่ได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้
ให้บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ตลอดถึงผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย
ตลอดถึงผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุข
ถ้ามีความสุข
ก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ขอเชิญคุณโยมมาเลยเนอะ เอาตรงยกตรงนี้มาตรงนี้ ยกตะกร้าตรงนี้มาถวายนะ ยกออกไปทางนี้ ยกตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวเราถวายกัน วันนี้ทางคุณพ่อสงวน วงศ์วัฒนธรรม พร้อมด้วยครอบครัวเนี่ย ถวายพุทธรูปทองคำนะ จับก่อน จับก่อน
พ่อสงวน
ถวายพุทธรูปทองคำสามองค์นะ
ถวายพระพุทธรูปทองคำสามองค์
แล้วก็ถวายสยามเทวาธิราช แล้วก็พุทธเมตตา
เทวาธิราช
ที่จะนำมาให้เป็นรางวัลแก่ผู้ที่มาร่วมพิธีทอดผ้าป่าในวันนี้ ก็สาธุการพร้อมกันนะกันเด้อ สาธุการพร้อมกัน เดี๋ยวเรานับหนึ่ง สอง สามก่อน ถวายพร้อมกันทั้งพุทธรูปสามองค์ ทั้งพระสยามเทวาธิราช และพระพุทธเมตตา 3,000 องค์เลยนี่เด้อ หนึ่ง สอง สาม สาธุ
นิพพานะปัจจโย โหตุ
ถวายพุทธรูปองค์หนึ่งก็ยังมีอานิสงส์มาก ถวาย 3,000 องค์เลยนะ มีอานิสงส์มากมาย เหลือล้นเกินประมาณ